ไม่ต้องคุยพี่ดื้อน้องร้อยสิบเจ็ดครับ
ผ่านครับ
เฮ้ยผ่านเรียบร้อยครับเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่ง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 ก็ เฮ้ ดูก่อนดูคนหลังนะฮะเว็บเว็บเจ็ดสีมาว่าวันอาทิตย์นี่นะ
อีคิวซัง
อ่าอีคิวซังครับ เบอร์อะไรวะ
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยครับซังครับนี่ กูคูฮากูคูฮาครับนี่กูคูฮาครับ
มันตึ้งอย่างเดียว
มาเจอครับ
เฮฮาปาร์ตี้อย่าไปซีเรียส
ครับ พี่แดงมาเองแล้ววันนี้โอ้โหนี่น่าจะมี มาดูสภาพเนื้อตัวเองนะวันนี้พี่แดงนะ โอ้พี่แดง
รายการรายการดีหน่อย
วันนี้นี่ให้สิบคะแนนเต็มเลยนะ สิบเลยเก้าคู่นี่คะแนนสิบเลยผมให้สิบเลย เออนี่เอาไอ้นี่ไอ้ ไอ้นู่นไอ้เมื่อกี้ฉลามเงินไอ้นี่ฉลามทองเอ้าพี่น้องกัน
ฉลามทอง
ครับ เจ็บน้ำหนักมันเท่ากันเลยแปลกเว้ย เริ่มชกน้ำหนักเดียวกันเลย
ผ่านครับ
เออจะไปสลับตัวนะ
แปดเหรอ
ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน นี่ฉลามชนนี่ตัวนี้ฉลามชน นี่เออนะครับ ใครวะเนี่ย ใคร ใครเนี่ย อ๋อนี่นี่ทีมงานก่อนทีมงานมือนวดครับ ก่อนอะไรคู่นี้ เออคู่เรียกว่า สำรองแทนสำรองนะนี่ได้เข้าตัวจริงนี่อ๋อดีวาล่าสุดนี่ นี่หมอนหมอนขาวนี่ครับ แหมวันนั้นคู่ห้า ขึ้นมาเป็น มวยในรายการเลยอ่ะวันนี้ดูอีคิวทางไปก่อนนะครับอ่านเรียบร้อยครับเบอร์หนึ่งครับนี่ครับ เบอร์หนึ่งวันนี้ก็เจอกับฉลามเงินนะครับ
ครับ
มาวินครับคู่ที่เก้าครับร้อยสี่สิบ ถลุมพุกครับวันนี้ร้อยสิบหกไหม
ตะลุมพุก
ดูครับ
เกงในครับ
อยู่ในผ่านเลยถลุมพุกครับร้อยที่หกครับ
หนึ่งร้อยสิบหกผ่านครับ
ผ่านฉลุยครับผม
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยเกตคูณครับผม ประมาณร้อยยี่สิบหกวันนี้เจอ
หนุมาน
เจอกิจเพชรร้อยยี่สิบหกครับคู่ที่แปดครับวันนี้แม่เก้าคู่วันนี้สุดยอดทุกคู่เลย
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม
อืม เกินหนึ่งจุดสามหนุมานนะครับนะครับนะ ไม่มีนักมวยรอไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวน้ำหนักชุงนะสอบรอสักครู่นะ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจด้วยนะ เพจ มวยหน้าเสื่อมวยหน้าเสื่อมวยหน้าเสื่อนะครับ ในในมวยไทยนี่ปลิวไปแล้วนะครับสร้างกันใหม่เริ่มกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ครับ คู่แฝดน้องๆพี่กับน้องใช่ไหม พันโตพันโต มาแล้ว วันนี้กิจเพชรกูเท่าไหร่วะกูแปด วันนี้เจอกับหนุมานนะครับอ่ะกิจเพชรครับ ร้อยยี่สิบหกครับวันนี้
หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งลดจุดหนึ่งครับ
ลดจุดลดจุดหนึ่งครับกิจเพชรครับ ครับร้อยสี่สิบเพชรสองภาคเจอกับนาวินแทนทั้งคู่ครับ อ่ะ
ผ่านครับ
เรียบร้อยครับครับทางทางทองคู่เอกครับร้อยสามสิบเอ็ดเจอกับคิวทอง
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า
เกินไปจุดเก้านะครับ
ลดจุดเก้าครับ
ลดจุดเก้าครับ
มังกร
เจอกระเด็นพยักอีก น่าจะครั้งสองครั้งนะถ้าไม่ผิดเลย
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า
ร้อยสามเก้าจุดห้าครับจุดห้า ยอดเพชรเอกบูมเด็กเสียนร้อยแปดวันนี้เจอกับพันโทเอาลุย
หนึ่งร้อยแปดจุดหก
ลดจุดหกครับ
ลดจุดหกครับ
น้ำหนักล่าสุดตอนนี้ก็ดีว่าประมาณสักหกโมงห้าสิบนะครับ วันนี้ก็วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ จัดโดยเสี่ยแม็กวันนี้ นายวิชาญจันทวิทูตครับสี่คู่แรกที่ทาง True โค ยู ยี่สิบสี่นะฮะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็ไปติดตามทาง True Vision Now นะครับ ประมาณสองทุ่มครึ่งช่วงที่สองนะ วันนี้คู่แรกนี่เปิดหัวด้วยยอดเพชรเอกครับบูมเด็กเซียนร้อยแปดมาร้อยแปดจุดหกเจอกับพันโทครับ พันโทก็มาร้อยสิบเจ็ดจุดหก อ่ะเอ้ยร้อยร้อยเจ็ดจุดหก ก็ผ่านแล้วสิคู่พันโท คู่ที่สองในเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง วันนี้สีเสื้อสอสระชีพมาร้อยสิบเจ็ดตามพิกัดฉลามเงินครับเนี่ยฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวมาร้อยสิบหกจุดเก้า ส่วนคู่รองนี่แม่ภาคที่สามและภาคนี้ชาติมังกรครับ ชอห้าพยัคฆ์มา ร้อยสามสิบเก้าจุดห้าเด่นพยัคฆ์ครับนี่เด่นพยัคฆ์ สีเสื้อสอสมหมายนะครับ ร้อยสามสิบแปดจุดเก้าผ่านเรียบร้อย คู่เอกก็เป็นสตังทองชอห้าพยัคฆ์ร้อยสามสิบเอ็ดมาร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า ส่วนคิวทองครับคิวทองนี่เมื่อเช้ามาร้อยสามสิบสองจุดเก้านะ คิวทองนี่เป็น ที เค ดี มวยไทยนะไม่ใช่นุ้ยสี่มุมเมืองนะ นี่คือสี่คู่ครับอ่ามาดูทาง วิเอ่อทรูวิชั่นนาวครับเกณฑ์คูณร้อยยี่สิบสามนี่มาร้อยยี่สิบสองจุดเก้า เชอวานสอบุมินิตครับมาร้อยยี่สิบสองจุดเก้า ส่วนคู่หกฉลามทองร้อยสิบเจ็ดฉลามทองนะครับ ก็มาตามพิกัดครับ ส่วนคู่ชกฉลามชนครับมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ฉลามชนนะ นี่ ส่วนคู่ที่เจ็ด อี คิว ซังครับ อี คิว ซังมาหนึ่งร้อยสิบหกตามพิกัดครับ อี คิว ซัง นี่สอสละชีพ ประเช้าสอบใน หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ตะลุมพกครับ ตะลุมพกก็มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง เท่ากันเลยช่วงสอบน้ำหนักตอนนี้ผ่านทั้งคู่คู่เจ็ดอาคู่แปดกับหนุมานครับหรือว่าเจ้าสู้ศึกสองบุญมินิตครับวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม เกินอยู่ หนึ่งจุดสาม ยังไม่ผ่านกฤษเพชรครับ กฤษเพชรนี่ชัยรัตภูมิมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่ง เมื่อเช้าตอนนี้ผ่านเรียบร้อยคู่เก้าก็เพชรสองภาค หนึ่งร้อยสี่สิบนี่มาแทนนะ เพชรสองภาค หนึ่งร้อยสี่สิบ มา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเก้า ครับส่วนนาวินครับ นี่ลูกเขาขวาง เจ เอส พี หนึ่งร้อยสี่สิบ มา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปด นี่คือ น้ำหนักสอบ แล้วก็น้ำหนักจริงล่าสุดตัวนี้อ้าวมวยรักมวยชอบไปเลยดีกว่าคู่แรกนี่แม่ ตอนเด็กๆนี่ก็น่าอยู่ด้วยกันนะยอดพระเอกกับพันโทนะ คู่นี้ก็ต้องบอกว่ายอดพระเอกนี่ก็ประเภทครบเครื่องพันโทนี่ก็ฝีมือครบเครื่องความสูงความยาวพันโทน่าจะได้ยาวกว่านะ ความไววันนี้ผมว่ายอดพระเอกน่าจะเร็วกว่านะออกไปที่ยอดพระเอกบูมเด็กเซียนสำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่สองเบอร์หนึ่งกับฉลามเงินแหมเบอร์หนึ่งนี่ก็ฝีมือฉลามเงินนี่ก็ฝีมือความสูงความยาวว่าเช้าฉลามเงินดูยาวกว่านะ ผมยังชอบที่ฉลามเงินครับวันนี้สำหรับคู่ที่สอง ส่วนคู่รองนี่ชาติมังกรกระเด็นพยัคฆ์นี่ภาคที่สามนะคู่นี้ก็ ชาติมังกรชนะมาสองครั้งเด่นพยัคฆ์หนึ่งครั้งชาติมังกรนี่ก็ครบเครื่องเด่นพยัคฆ์นี่ประเภทมวยเข่าเดินบี้เดินชนแต่ท้ายๆไม่ค่อยดีนะอ่ะต้นๆก็ดูว่าชาติมังกรน่าจะไปก่อนออกไปที่ชาติมังกรคู่เอกสตังทองกับคิวทองคู่นี้ คู่ขี้มากเลยคู่นี้จูสีคู่ขี้นะสตังทองนี่ก็ประเภทครบเครื่องหมัดศอกคมคิวทองนี่ก็ประเภทฝีมือ อ่ะผมดูวันนี้สตังทองมันน่าจะหลากหลายกว่าคิวทองออกที่สตังทองครับอ่ะมวยรักมวยชอบวันนี้ เอาไปที่ฉลามเงินชาติมังกรแล้วก็สตังทองนะส่วนช่วงที่สองก็ดูประกอบกันได้แล้วเอาประมาณนี้ก่อนเช้านี้สวัสดีครับ